สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวจากชีวิตจริงเลยนะคะ เป็นบันทึกความทรงจำของครูท่านหนึ่งค่ะ
ครับ
ซึ่งเอ่อท่านทำงานเป็นครูมาเอ่อยาวนานมาก มากกว่า ห้าสิบห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ห้าสิบห้าปี นี่มันนานมากจริง ๆ นะครับ นี่เรื่องราวจากบันทึกนี้น่าจะให้มุมมองที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลย เกี่ยวกับเอิ่มหัวใจของการเป็นครู ความผูกพันอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ เราจะได้เห็นภาพความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์แล้วก็ความสำเร็จของลูกศิษย์ที่เติบโตไปตามกาลเวลาด้วย
ครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่ครูท่านนี้อยากจะแบ่งปันจากประสบการณ์หลายสิบปีของท่าน
ได้เลยค่ะ คือในบันทึกเนี่ยท่านเริ่มเล่าจากภาพงานรวมรุ่นก่อนเลยค่ะ เป็นงานฉลองครบรอบ หกสิบแปด ปีของโรงเรียนเก่าท่าน คือโรงเรียนกว่างเจ้า แล้วก็โรงเรียนสว่างวัฒนา
อ๋อ ครับครับ
บรรยากาศในงานนี่เอ่อท่านเล่าว่าอบอุ่นมาก ศิษย์เก่าที่มานี่อายุอานามก็ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปีกันแล้วนะคะ
ครับผม
หลายคนก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานดีๆ กันทั้งนั้นเลย
เห็นภาพเลยครับ บรรยากาศคงจะแบบว่า ชื่นมื่นมากๆนะครับ มีศิษย์เก่ากลับมาหามาแสดงความเคารพ
ใช่ค่ะใช่ มีมอบพวงมาลัยถ่ายรูปกับครูบาอาจารย์กันใหญ่เลย มันเป็นภาพที่เอ่อทำให้เห็นว่าความผูกพันมันไม่ได้จางหายไปไหนเลยจริง
ครับ แล้วจุดเริ่มต้นล่ะครับ จุดเริ่มต้นบนเส้นทางครูของท่านเองนี่ เป็นยังไงครับ เห็นว่าเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง เลยเหรอครับ ที่โรงเรียนเก่าตัวเองด้วย
ๆ ใช่ค่ะ ท่านเริ่มสอนที่โรงเรียนกวางเจ้า ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ท่านเคยเรียนมาก่อน ท่านเล่าว่าวันแรกนี่ตื่นเต้นมาก แล้วก็ประทับใจความน่ารักความไร้เดียงสาของเด็กๆนะคะ
อืม ครับ
แล้วท่านก็ตั้งใจตั้งแต่วันนั้นเลยนะ ว่าอยากจะดูแลเด็กๆ ให้ดีที่สุด อยากปลูกฝังสิ่งดีๆ ให้เขาส่งเสริมทั้งเรื่องเรียน เรื่องสุขภาพ แล้วก็เอ่อที่สำคัญคืออยากให้เขามีความสุขในการเรียน
ครับผม
ท่านสอนที่กวางเจ้าอยู่ หก ปีค่ะ แล้วก็ย้ายไปสอนที่โรงเรียนสว่างวัฒนาต่ออีกเกือบเกือบยี่สิบ ปี
โห ยาวนานมาก แล้วเอ่อปรัชญาหรือว่าหัวใจสำคัญในการสอนของท่านตลอดเวลาหลายสิบปีเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรครับ ดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่วิธีการสอนแบบเดียวนะครับ
คือเป้าหมายหลักๆ เลยนะคะ ท่านอยากให้นักเรียนเป็นคนฉลาด รอบรู้ แล้วก็ต้องมีศีลธรรมด้วย
ครับ
แต่ว่าวิธีการนี่สิคะที่ท่านเรียกว่าร้อยแปดพันเก้านะคะ
ร้อยแปดพันเก้า
ค่ะ คือมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัว ไม่ใช่แค่สอนตามตำราอย่างเดียว แต่ท่านจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ให้เข้ากับเด็ก ให้เข้ากับสถานการณ์
อ๋อ
มีทั้งเล่านิทานสอดแทรกข้อคิดเข้าไป หรือว่าใช้การเล่นเข้ามาผสมผสานกับการเรียน
ครับครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือท่านทำทุกอย่างด้วยความรัก ความอดทน แล้วก็เอ่อความละเอียดอ่อนมากๆ ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ
อืม ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ มีตัวอย่างความทรงจำกับลูกศิษย์ที่สะท้อนความใส่ใจเป็นพิเศษแบบนี้ไหมครับ
มีหลายเรื่องเลยค่ะ ที่อ่านแล้วแบบอืมประทับใจมากๆ อย่างเรื่องนักเรียนหญิงคนหนึ่งตอนสอบนี่ตื่นเต้นมาก มือเย็นเหงื่อออกเต็มเลย
ครับ
ครูท่านนี้ก็ไม่ได้แค่บอกว่าไม่เป็นไรนะ แต่ท่านแสดงความเข้าอกเข้าใจจริง ๆทำให้เด็กรู้สึกดีขึ้น
อืม เข้าใจความรู้สึกเด็ก
ใช่ค่ะ หรืออีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าทึ่งมาก มีนักเรียนชายคนหนึ่งเอ่อเกิดท้องเสียในห้องเรียน
อ้าว
ค่ะ แต่ครูไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจเลยนะคะ กลับเข้าไปช่วยทำความสะอาด แล้วก็ไปหากกนมาเปลี่ยนให้เด็ก เพื่อให้เด็กเรียนต่อได้ แบบไม่ต้องอายเพื่อน
โห จริงเหรอครับ สุดยอดมาก อันนี้คือเกินหน้าที่ไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเป็นการกระทำที่อาจจะดูเล็กน้อยนะ แต่มันแสดงถึงความเมตตา การดูแลที่มันมาจากใจจริง ๆ สร้างความรู้สึกปลอดภัย ความไว้วางใจให้นักเรียนได้มากเลย
แล้วเรื่องนักเรียนชายคนนั้นเห็นว่ามีตอนต่อด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีตอนต่อที่น่าประทับใจมาก คืออีกสิบกว่าปีต่อมาเนี่ย นักเรียนชายคนนี้เขาได้เป็นถึงผู้จัดการธนาคารเลยนะคะ
โห เก่งจังครับ
ค่ะ แล้วพอเขาได้เจอครูท่านนี้อีกครั้ง เขาก็ยังจำได้ แล้วก็แสดงความเคารพมากๆ ช่วยอำนวยความสะดวกให้ครูเป็นอย่างดีเลย
มันส่งผลต่อความรู้สึกความผูกพันมานานมากจริง
ใช่เลยค่ะ และความผูกพันแบบนี้มันไม่ได้มีแค่กรณีเดียวนะคะ ยังมีเรื่องที่นักเรียนแบบไม่อยากให้ครูไปสอนห้องอื่น อยากให้ครูเลื่อนชั้นตามไปสอนด้วย
ๆ มีแบบนั้นด้วยเหรอครับ
มีค่ะ หรือมีนักเรียนป .สี่ มาถามเลยว่า เมื่อไหร่จะได้เรียนกับครูอีก ครูท่านก็รับปากว่าเดี๋ยวป .ห้า จะตามไปสอนนะ
ครับ
แล้วท่านก็ทำตามสัญญาจริง ๆ ตอนที่ท่านย้ายไปสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนสว่างวัฒนา
อ๋อ แสดงว่าคำพูดเล็ก ๆ น้อยๆสัญญาที่ให้ไว้กับเด็กท่านก็ใส่ใจและรักษาสัญญาเสมอ
ใช่ค่ะ ความสม่ำเสมอ ความใส่ใจในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ยแหละค่ะ มันสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งได้จริง ๆ
แล้วการย้ายไปสอนภาษาอังกฤษเหรอครับ อันนี้น่าจะเป็นความท้าทายใหม่เลย โดยเฉพาะกับนักเรียนที่อาจจะยังไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย ท่านรับมือยังไงครับ
ท้าทายมากค่ะ เพราะนักเรียนส่วนใหญ่ตอนนั้นคือไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนเลยจริง ๆ ท่านก็เลยต้องเริ่มปูพื้นฐานใหม่หมดเลย วิธีการก็คือเน้นจำศัพท์ค่ะ ตั้งเป้าเลยว่าวันหนึ่งต้องจำให้ได้มากกว่า เจ็ด คำ
โห วันละเจ็ดคำ
ค่ะ ควบคู่ไปกับการอ่าน การเขียนแล้วก็ความเข้าใจด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบให้รางวัลเป็นดาวสะสมอะไรแบบนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็ก
อ๋อ เป็นเทคนิคที่ดีนะครับ สร้างแรงจูงใจ
ๆ ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือท่านได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารด้วยนะคะ คืออาจารย์มาลีเลียงชัยกุล ท่านอนุญาตให้ครูเปิดสอนพิเศษเพิ่มให้ได้ในเช้าวันเสาร์ค่ะ
ครับผม
ซึ่งครูท่านนี้ก็ทุ่มเทมากๆค่ะ มาสอนให้โดยไม่หยุดเลย สะท้อนให้เห็นว่าท่านไม่ย่อท้อจริง ๆ แล้วก็พร้อมจะปรับตัวทำทุกอย่างเพื่อนักเรียน
ฟังดูแล้วเป็นครูที่ทุ่มเทมากๆเลยครับ ตลอดเส้นทางยาวนานนี้มีใครที่ท่านอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับ ที่กล่าวถึงในบันทึก
มีค่ะ ท่านขอบคุณหลายท่านเลย แต่ที่เน้นๆก็คือบิดามารดาค่ะ
ครับ
ที่ให้หลักการสำคัญมาตั้งแต่ต้นเลยว่า อย่าดุตีนักเรียนให้เป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งอันนี้เป็นเหมือนรากฐานสำคัญในการเป็นครูของท่านเลย
เป็นคำสอนที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ท่านอื่น ๆ เพื่อนร่วมงาน แล้วก็ผู้ปกครองนักเรียนด้วย ที่ให้ความไว้วางใจท่านมาตลอด มันก็แสดงให้เห็นนะคะว่า การเป็นครูที่ดีเนี่ย มันต้องมีแรงสนับสนุนจากรอบข้างด้วยเหมือนกัน
จริงครับ อืม ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว มันเป็นภาพที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ของการเป็นครูด้วยหัวใจจริง
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่การสอนหนังสือให้ความรู้ตามหน้าที่ไปวันๆ แต่มันคือการสร้างคนจริง ๆ ค่ะ สร้างความผูกพัน สร้างความไว้วางใจ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่มันจะส่งผลต่อชีวิตลูกศิษย์ไปอีกนานแสนนานเลย
ๆ เป็นเรื่องราวที่ให้พลังใจมากๆครับทำให้เห็นคุณค่าที่ลึกซึ้งของการเป็นครูผู้สร้างอย่างแท้จริงเลย แล้วในตอนท้ายของบันทึกท่านก็ยังมอบคำอวยพรที่อบอุ่นให้กับทุกคนด้วยนะครับ ขอให้มีความสุข ปลอดภัย และก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา
ค่ะ เป็นคำอวยพรที่น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้เอ่อจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจชวนให้เรากลับไปคิดเหมือนกันนะคะ
ครับ ยังไงครับ
ก็คือลองนึกย้อนกลับไปดูว่ามีความทรงจำเกี่ยวกับครูท่านไหน หรือว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ อะไรของครูในอดีตของเรา ที่มันยังคงติดอยู่ในใจเรายังมีความหมายกับชีวิตเรามาจนถึงทุกวันนี้บ้างไหมคะ
โอ้ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ ชวนให้คิดถึงเรื่องราวดีๆ ในอดีตเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในการเจาะลึกเรื่องราวครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ